ตำแหน่งพนักงานห้างมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานกลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานห้างนะคะ ที่ห้าง big c Super Center สาขาชลบุรีค่ะ มีตำแหน่งว่างถึง 10 อัตราเลยนะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท big c Super Center จำกัดมหาชน สาขาชลบุรีแยกคีรีค่ะ รับสมัครพนักงาน 5 ตำแหน่งกว่า 10 อัตรา โดยตำแหน่งที่เปิดรับอยู่ตอนนี้นะคะ ได้แก่ ตำแหน่งพนักงานจัดเรียงสินค้าจำนวน 4 อัตรา พนักงาน Inventory จำนวน 1 อัตรา พนักงาน New Business จำนวน 3 อัตรา พนักงาน Plaza จำนวน 1 อัตรา และพนักงาน Store จำนวน 1 อัตราค่ะ หลักฐานในการสมัครงานนะคะ ใช้รูปถ่าย 2 ใบค่ะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาวุฒิการศึกษานะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ จะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาระดับม.3 ขึ้นไปนะคะ หรือเทียบเท่าค่ะ เพื่อนๆที่สนใจสมัครนะคะ สามารถไปสมัครได้ด้วยตนเองค่ะ ผ่านสัมภาษณ์พร้อมเริ่มงานได้ทันทีเลยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหางานกันอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานใหม่ๆกันด้วยค่ะ